ในการที่จไปไปไปับกันเป็นการปริ่ดเรี่มด้วยนะครับอันนี้ก็พิสูจน์ให้เห็นนะครับว่า ที่ทั่วโลกได้เห็นภาพจำในงานมอเตอร์จวิถีไทยครับถ่ายใต้แหย้ที่ไทยแลนด์ชูโดเวอร์เชิญทุกท่านรับชมวีเจอาได้เลยครับโออ่าไทยแลนด์กลางปี2000<อ>ันยิ่งใหญ่สารต่อขูาศวิรัตเนี่ยอ่าท่านทำเข็มหล่นเนี่ยเราก็รู้ครับนะครับ กีฬาระดับโลกอย่างแท้จริงมาในสู่ประเทศไทยในสามปีที่ผ่านมานะครับเราก็ได้พยายามเต็มที่นะครับในการคือเราต้องการให้ทั่วโลกนะครับรู้จักประเทศไทยนำพาความสวยงามส่งต่อไปกว่าสองประเทศเพื่อให้รู้ประเทศไทยนั้นพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวนะครับเพราะเหมือนว่าวันพรุ่งนี้จะเป็นวันที่27 2 8 29เจ้าตุลาคมแล้ว ที่หมูพูดประโยชน์เพิ่าอะไรครับบูรีรัมย์เราแขกที่มาดูที่ท่านผู้ว่าราชการบุรีรัมย์ได้กล่าวไปแล้วนะครับผมว่าเหล่านี้เนี่ยคือสิ่งที่แล้วก็สื่อถึงชนท่านที่ที่มาร่วมงานวันนี้ทรับท่านนะครับก็เสียงเลยนะครับแต่ทีมการพูดมาด้วยวันนี้นะครับบอกเลยว่าพร้อมเต็มที่แน่นอนสำหรับจังหวัดบุรีรัมย์ในช่วงปีที่จะเกิดขึ้นใน้รอบมาที่27 28และ29ตี่เราเป็นกำลังใจเชียร์ผมมาตลอด ก็สำหรับในปีน <P an> ี <aún> ้ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเตก็จะมีจันพัสแซนรอบที่แก็หลังจากนี้ก็จะเหลี้ยงอีกสิอง